สวัสดีครับ มาอัปเดตงานครับนะครับ งานว่างครับงานว่างก็ เพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งเสร็จ เป็นงานไม้ประดู่นะครับรางไม้มะค่าแต้ฝังทองเหลืองนะครับ ก็เป็น สีจะเข้มๆนะครับผมสีจะเข้มๆสีเข้มมากครับ ตัวนี้ก็พิเศษขึ้นมา จะเป็นไกของ ช่างออฟ นะครับช่างออฟ เป็นไก ล็อก อัตโนมัตินะครับก็คือล็อกล็อก auto ครับล็อก auto ตัวไกนะครับจะล็อกตลอด จะล็อกอยู่ตลอดเลยจะไม่สามารถยิงได้นะครับต่อให้เราจะขึ้นหรือไม่ใส่ลูกนะครับตัวไกก็จะ ไม่สามารถยิงได้ นะครับผมจะเป็นล็อกจนกว่าเราจะกำนะครับกำตัวนี้ก็คือ safe นะครับตัว safe จะอยู่อยู่ด้านล่างนะครับ เวลาเรากำนะครับ safe ก็ปลดล็อกเลยแล้วก็ยิงได้ นะครับ ถ้าเราไม่กำมันก็ล็อกนะครับต่อให้จะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ล็อกนะครับ เวลาเรากำ ก็ยิงได้ นะครับประมาณนี้ ตัวนี้ก็ ไม้ประดู่รางทองเหลือง รางมะค่าแต้ครับเสริมปีกขึ้นมาก็จะเป็นปีกห้าสิบห้าเซน ตัวรางหนึ่งร้อยสามสิบนะครับระยะดึงก็อยู่ที่เจ็ดสิบ อ่าเจ็ดสิบห้า เนื่องจากเนื่องจากไกตัวนี้นะครับเป็น เป็นไกที่ ด้านล็อกเนี่ยล็อกลูกดอกเนี่ยจะอยู่ด้านในสุดนะครับปกติแล้วล็อกลูกดอกจะอยู่ตรงนี้ ทำให้ ตัวลูกดอกเนี่ยยาวขึ้นไปอยู่ตรงนี้นะครับไอ้ตรงไอ้ตรงเกี่ยวยางเนี่ย จะยาวไปอยู่อย่างประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับไกตัวนี้ ล็อกจะอยู่ด้านหลัง จะอยู่ด้านหลังช่วงนี้นะครับ ทำให้ ระยะดึงยางนะครับ จากปกติเนี่ยถ้าเป็น ไกรุ่นอื่น ดึงยางก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ ระยะชักเจ็ดสิบห้า ดึงยางก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบแต่ตัวนี้นะครับ เจ็ดสิบห้าดึงยางก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามนะครับเจ็ดสิบสามเซน เพราะว่า ตัวล็อกลูกดอกเนี่ยมัน มันอยู่ด้านหลังนะครับ ก็ทำให้ระยะดึง ยาวขึ้นนะครับประมาณสามเซน สามเซน นะครับ เราจะแต่งอีกก็ได้นะครับให้มันอยู่ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นรางหนึ่งร้อยสามสิบชักเจ็ดสิบ นะจากเจ็ดสิบสามแล้วกันนะครับชักเจ็ดสิบสาม ปีกห้าสิบห้าเซนนะครับปีกก็จะเป็นงาน ซี เอ็น ซี อ่าสีดำ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับ ปีกห้าสิบห้า ลายก็จะเป็นมังกรปลาคาร์ฟ งาน ซี เอ็น ซี ไดสี ดำด้านนะครับอันนี้ก็เป็นรอย รอยใส่ปีกนะครับ รอยใส่ปีก มันก็เลยดูถลอก แต่สีไม่ได้ถลอกนะครับมันเป็นติดเนื้อไม้ ตัวนี้ก็จะเป็น สีแดงแล้วก็ดอกรางก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม นะครับ ก็ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวจะ เคลือบด้านซ้ำนะครับอันนี้ก็เป็นเงาเงาผมไม่ค่อยชอบนะครับ ถ้ามันสีเข้มๆเนี่ยผมชอบให้มันเป็นสีด้าน เดี๋ยวจะเคลือบด้านซ้ำไป ไม่ไม่เคลือบด้านเคลือบเงาแต่ว่า เงาให้มันน้อยกว่านี้นะครับอันนี้เงาเกิน ถือว่าเงาเกินนะครับผมก็จะเอาเงาน้อยกว่านี้หน่อยนึง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไกนะครับล็อกด้านล่างครับเซฟจะอยู่ด้านล่าง ประมาณนี้ครับผม เป็นจับขวาครับ ไม้ประดู่ เดี๋ยว จับให้ดู อันนี้ลูกดอกนี่ออกไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ค่าตัวนะครับถ้าใคร สนใจ สี่พันห้าร้อย ครับ สำหรับตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับ ปีกห้าสิบห้าเซน ราง มะค่าแต้ฝังทองเหลืองแล้วก็ท้ายไม้ประดู่ นะครับประดู่เข้มๆจับขวามือนะครับ ก็ พร้อมส่งนะครับพร้อมส่ง มีหนึ่งกระบอกครับผม สายดุๆนะครับ เข้มๆเลย ก็ประมาณนี้ครับผมนะครับ ตัวนี้งานอาจจะล่าช้าหน่อยนึงนะครับเพราะว่าฝนตก ฝนตกก็ไม่ได้งานเลยนะครับถ้ามันตกทั้งวันผมไม่ได้งานเลย ได้แค่ทำท้ายทำแบบ ทำเคลือบสีเคลือบเงาไม่ได้เลยนะครับ ก็ขออภัยด้วย อาทิตย์นี้น่าจะ อาทิตย์นี้ก็จะเร่งจัดส่งนะครับให้ได้เยอะที่สุด ไม่รู้ว่าจะได้กี่กระบอกนะครับผม ที่สั่งเข้ามา ก็ประมาณนี้ ครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูครับนะครับ ว่ามีตัวไหนอีกบ้างเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ